สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ คลิปนี้ก็พามาชมอ่า <laughs> เอฟ ซี นะฮะน้องเอ่อ <coughs> มาเที่ยวหานะครับผมเป็น เอฟ ซี ในช่อง YouTube นะครับผม <laughs> ก็อยากลองขับนะครับผมผมก็จัดให้นะฮะ <laughs> อาจจะงึกๆงักๆหน่อยนะฮะอาจจะไม่ชินกับรถนะครับผมเพราะว่าอยู่บ้านเขานี่เขาขับตัวเล็กนะครับ พอมาเจอตัวใหญ่แล้วมัน <laughs> ยังไม่เข้ากับรถ นะครับ ก็ถือว่าขับได้ก็ถือว่าเก่งนะครับผม ถือว่าเก่งนะฮะ อ๋อลอกหน้าดินอยู่นะครับ นี่นะฮะ ก็สำหรับน้องๆพี่ๆที่อยู่ใกล้ๆนะครับผมอยู่จังหวัดจันทบุรีหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับอยากมาเที่ยวหาก็ มาได้นะครับผมมาได้นะ มาได้ก็อยากลองขับก็ให้ขับนะครับไม่ห่วงนะฮะ แถม ความรู้ให้เพิ่มเติมนะฮะ อยากจะรู้อะไรก็ถามนะครับ ไม่ห่วงนะฮะ <laughs> มันมันกว่ารถเล็ก
มันครับ
วะ
ทันใจเลย
ทันใจเลย เคยขับแต่รถเล็ก ตักดินอ่า ตักไปทันใจนะครับพอมาเจอรถใหญ่แล้ว
คนละเรื่อง
<laughs> คนละเรื่องเลย บงกี่เดียวรู้เรื่อง
รถเล็กไปไม่ออกอะ
น้องก็เป็น เอฟ ซี ในช่อง YouTube ผมนะครับ อันนี้เขาต้องใส่จะว่างนะฮะ เป็นคนทางอำเภอขลุงนะครับผม เออเดี๋ยวอยู่ใกล้มาทำงานอยู่ใกล้นะครับก็เลยมาเที่ยว นี่นะครับดูวิธีการขับ นะ ขับรถเล็กนี่รถเล็กนี่ขับมานานยัง
ได้ปีเดียว
ปีเดียว แล้วเป็นเป็นจากไหนครับก่อน
ไปฝึกงานมา
อ๋อ เขี่ยกองขยะลงไปหน่อยโอเค เดินเดินกลับหลังมาก่อน ยันมานี่เสียงมันดังนะเข้าเก๋งเลยแหละเสียงเครื่องอ่ะอืม
ใช่ใช่เข้าเก่ง เปิดเพลงนี่ต้องเร่งหน่อยนะ
อืม <laughs> ฟังอะไรแทบไม่ได้ยินนะเสียงเครื่องเขาเนี่ย
บือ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 
ดูดูดู พอมาขับรถใหญ่แล้วเสียงเครื่องเงียบ ถ้าปิดกระจกเนี่ยแทบไม่ค่อยได้ยินเลย
ใช่แทบไม่ได้ยินเลย
อืม กดทำลึกๆอีกหน่อยมันยังแดงๆอยู่ ก็ลอกหน้าดินนะครับผมเอาไว้ปิด ปิดก้นสระนะครับอย่าเอาหินมาลงนะฮะ เอาหินมาลงแล้วก็พอเสร็จแล้วเอาหน้าดินปิดนะครับ ทำไมงั้นเดี๋ยวปลูกทุเรียนไม่ขึ้นนะฮะ ก็เริ่มจะเข้ามือแล้วนะครับผมแรกๆงึกๆงักๆเพราะว่ารถมันใหญ่นะ รถใหญ่เนี่ยมันหมุนเร็วนะใช่ไหม
เร็วๆครับ
<laughs> มันออกตัวช้าแต่ถ้าได้รอบแล้วหมุนเร็วมาก
ไวเลยครับ
อ่า อย่างตัวเล็กเนี่ยมันออกตัวเร็ว ออกตัวเร็ว
แต่ถ้า ถ้าถ้าหมุนแบบองศาเอียงๆขึ้นเนินหน่อยจะแค่ไม่ค่อยออกตัวต้องต้องค่อยๆเลี้ยง control ขึ้น
รถรถเล็กเนี่ยถ้าทอยดินรอบตัวเนี่ยไม่ได้นะมันช้าหมุนช้าแต่ถ้าทอยแบบข้างๆตักตักโยนไปข้างๆเงี้ย
เร็วครับ
<laughs> เออเร็วงั้นเร็ว อันนี้ขนาดไม่ได้แมปนะไอ้คันที่แมปเร็วกว่านี้อีกนะ
โอ้ย
เนี่ยคันเฮียหมงนะ
ไปไม่ทันมัน
คันเฮียหมงเร็วกว่านี้นะ ได้ดูคลิปอ่ะ
ดูอยู่ครับ
อันแหละคันเฮียหมงนี่สุดยอดเลยเร็วกว่านี้ <laughs> แล้วคนขับเนี่ยขับรถอย่างเร็วอ่ะ
สมองต้องไวกว่ารถ
อืมเขาเก่งเขาขับรถนาน ระดับอาจารย์เลยแหละ สนุกแกพูดสนุกดี ตลกเป็นคนตลกตลก
ดูแล้วไม่เครียดนะ
อืมแกพูดเก่ง เฮฮาเข้าได้ เข้าได้กับทุกคนนะว่าเด็ก คนโตเข้าได้หมด ไม่ถือ สังเกตดูง่ายๆว่าสำหรับคนที่ไม่ชินกับรถนะครับแรกๆจะตักดินไม่ค่อยเต็มบุงกี พอเริ่มจะชินเริ่มจะเข้ามือนะครับ ดินจะเต็มบุงกีเห็นไหม <laughs> แรกๆเนี่ยตักทีละครึ่งบุงกีนะครับ ก็เหมือน หัดขับรถใหม่ๆเนี่ยตักดินไม่ค่อยเต็มอะ
ใส่เทียนิด
สังเกตได้ง่ายเลยเนี่ย ใจพยายามตักให้เต็มอยู่แต่มันไม่เต็มไง <laughs> พอเริ่มจะเข้ามือเริ่มจะคล่องก็ดินมันก็จะเต็มเองมัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็น้องมีน้องคนนึงนะฮะ FC นะครับผม เข้ามาเที่ยวหานะฮะก็เลยอยากขับนะครับ เอ่อผมก็ให้ขับนะฮะไม่หวงนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ